สบายดีทุกคน ทุกคนมาอยู่หมองเก่าหรือว่าหมองใหม่ดีเนาะนี่คุ้นๆกันหรือบ่ทุกคนภูผาหน่วยนี้เนาะ เฮาก็บ่ได้อยู่เฮือนทุกคนเอ้ยกะออกเดินทางอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮาเดินทางกับไผแล้วก็สิไปไสเนาะนี่ วิวภูผาหน่วยนี้ก็คือตรงข้ามกับ ร้านของนางเตียงทุกคนนี่ขายเฟอขายข้าวเปียกทุกคนแซ่บๆเท่านั้นเลยเนาะ ไปไกลมาไกลก็ต้องได้มาแหว่ทุกคนนี่หรือว่าจะสั่งเอาก็ได้ทุกคนมีเบอร์โทรอยู่แล้วเนาะ ร้านนางเตียงทุกคนกายทำนางแอนมา บ่หลายเท่าใดกิโลกะฮอตเลยทุกคนประมาณ1 หา 2 กิโลกะฮอตแล้วปะ อันนี้ก็รถของเฮาทุกคนที่ขับมาวันนี้ให้ทุกคนทายสิว่าเรามากับใครนี่เสื้อสีเหลืองตัวนี้โอ้ยบ่ฮู้จัก <laughs> ปะมาทางพี่ดีกว่าโอ้ ท่านประธานบริษัทนี่สบายดีจ้า
ดี
โดนแล้วบ่ได้มา
เออ
<laughs> ไปไกลมากไกลกับบ่ได้มาเลยตัวนี้ได้มาแวะแล้วตัวนี้
เออ แต่พอบ่ เออ
ได้มาชิมข้าวเปียกเจ้าแล้ว
จะมาชิมข้าวเปียกอีกแล้ว
อยากเข้าเมื่อกี้นี่เส้นทดๆเลยทุกคน
อืม เออเส้น เปียกมุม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 ปอก
<laughs> อันนั้นบ่แม่นปากอันวะ <laughs> บ่แม่น
<laughs> เออ
อยากเข้าแล้ววะ
เออเพิ่นเส้นยากยากเข้า
<laughs> กำลังซอยผักตั้งทรายทุกคน
ตั้งซ้ายตั้งซ้าย
นี่คือเป็นผักตั้งทรายนี่เครื่องหอมเนาะ
ซ้าย
ใส่ข้าวเปียกหอมๆแซ่บๆเท่านั้นเลยทุกคน โอ้สุดนี้เขาซื้อว่ามีปลาหมึกคู่มือเนาะ อ๋อมีคู่มือ นี่แล้วก็คือน้ำซุปทุกคน
เออ
หมอย้ายไง
เออ
ฮะขายดียี่บ่ช่วงนี้
ได้พอได้แก้ไข
พอได้แก้ไขอยู่เนาะ
แม่น
ฝรั่งมาหลายบ่อยู่ฮะ
ฝรั่งบ่เว้าเพียบ
อ๋อบ่เว้าบ่
อืม
เขาไกลไปไกลมาบ่เห็นฝรั่งไกล
อืม
<laughs> ก็มันเลยถาม
มาบ่ถึกยาม
อ๋อมาบ่ถึงยามบ่
มาบ่ถึงยาม
<laughs> มาบ่ถึกยามพลังมา
มาถึงยามแล้วโอเคเลยล่ะ
<laughs> ผมพ่อสาวมาบ่ถึงยามเลยเนาะยังบ่เห็นฝรั่งเอาทุกคน
อืมอืม อืม
เดี๋ยวนางพากินเนาะ
ยามผลละลายได้ลุด
อ๋อรุดบ่
เลิศเลยฝรั่ง
ได้ 5 ล้านมื้อหนึ่ง บ่พอไปตลาด
<laughs> ว่าอะไรเครื่องของเพลง
5ล้าน ไม่ยังแพงละ
ค่าของชีพก็แพง
ทุกคนเดี๋ยวเราไปนั่งกินอยู่ทางด้านพุ้นเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันว่าเรามานำไผแน่ไป
อืม
พอสั่งแล้วแหละเป็นข้าวเปียกหมูกรอบทุกคน ทานแล้วเซฟก็มากิน ไป มาดูซิว่าเรามากับใคร เบิ่งพักก่อนโอ้เป็นแซ่บพักนี่โอ้ได้แล้วข้าวเปียก
หืม
สบายดี
สบายดี
สบายดี ปังหมอผี
สบายดีสบายดี โอ้หิว
สบายดีทุกคน
ที่สั้นเนี่ยมึงอย่างไร
และก็สบายดีนำ
สั้น สั้นหิว
อยากเข้าเลยนี่ อยากเข้าทุกคนเข้ารถมากะ
<laughs>
ท้องห้องโจกๆเลย
เออ สั้น
ก็แม่ละ อ่ะไปไกล
เออ
ไปไกลมากไกลก็ต้องได้เว่ฮานนั่งเตียงทุกคนฮานยายเตียงโอ้กินซะแล้ว โอ้ มื้อนี้พาเฮาสิพาเฮาไปสิใดเนาะนี่
นะ
สิพาเฮาไปไส
นัดไหมไทยเอาไว้
อ๋อ นัดไหมไทย
อันนี้ก็จอมยุทธเด้ เดี๋ยวเราต้องซื้อเบียร์เหล้าไปฝากเพิ่นนำนะ นัดไหมไทยเอาไว้ เฮาจะไปใส่เข็มขัด วันนี้เฮามีเข็มขัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ บ่
เอาไว้ให้สำหรับเฮา
มาหมุนลิ้น เอามาหมุนลิ้น
อันนี้ก็มาอยู่พุ้นเด้อ สกลนครพุ้นเด้อ
อ๋อ สกลพุ้นเด้อทุกคน
ไหมไทยใจเกินร้อยเด้อ ไหมไทย อันนี้ก็จอมยุทธ
อันนี้ก็จอมยุทธอีก
ข้ามไปยังบ่ได้เบิ่งดอก
เนาะ
ปุ๊บ วันที่ 22
<laughs> ยังอีกโดน
22 ก็เลยมาฮับน้องปรารถนา ต้องว่าชื่อเต็มเด้เนาะ
แม่น
เอิ้นนางบ่ได้เนาะ
แม่น
<laughs> รู้จักบ่ ถ้าเอิ้นนางนี่อยู่บ้านเฮานี่เขาเอิ้นว่าคนมีผัวแล้ว
เอาบ่
ใช้คำว่านาง
อ๋อ
ถ้าคนยังบ่มีผัวก็เนาะ นางสาว
อ๋อ นางสาว
นางแล้วก็สาวนำ
อ๋อ ของน้องอ่ะ ดีแล้วอะ
นะ ถ้านางก็คือว่ามีผัวแล้วอะนะ
เอาบ่ มีความหมายมันนะอีก
เออ นางนี่คือมีผัวนะ
<laughs>
นางนั้นนางนี้ ถ้านางแล้วยังมีสาวนำนี่ก็คือยังโสด
อ๋อ แบบนี้นี่เองทุกคน อ่ะ เอามีหูนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว ข้าวเปียกเฮา กินก่อน กินก่อนเด้อนี่ เดี๋ยวเป็นท่านรอดวะ อ่ะ คำ เอาให้คำเมืองเนาะ วิธีกินที่ถูกต้องทุกคน ต้องเอากระดาษทิชชู่เหน็บใส่คาง <laughs> แล้วก็ต้องอัดปากนำ แล้วก็เอาผักเท้าใส่ บ่แม่นแหละ บ่คือเมื่อกี้นี่เลย
เฮ็ดอีหยัง ข้างในของเฮาน่ะ ฮะ
มีไปเลย
มีแต่ข้าวเปียก
โอ๊ย บ่ได้กินหยังเลย สอง
60 พัน
60 ไง เข้าใจเด้อ
เดี๋ยว บ่ฮับสมัครลูกสาวบ่
ฮะ
สิเจ้าบ่ฮับสมัครลูกสาวบ่
จะมีผู้บ่าวอยู่บ่
นี่ นี่ผู้บ่าวเสื้อลาย
ฮะ
เออ เสื้อลายพุ้นน่ะ
เสื้อลายกำลังกินน้ำมาผู้บ่าว
บลา
บ่หล่อ
บ่หล่อ
อ้าว โอเค เข้าไปก็ได้
โชคดี โชคดี
โอ้ย ขอบใจเด้อ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย แซ่บ
มาสุดใดก็ยังแซ่บ
แซ่บ ไอ้จอเข็มขัดไหมไทยมาฝากเด้อ
ว้า เออ เดี๋ยวมันล่นเนาะ มันเต้น นั่นมันล่น
ไป
ไป เดินทาง
เดินทาง
ทุกคน ซื้อเบลาวกับซัมเมอร์บี้นะทุกคน อู้รู้สึกไปได้บ่โอ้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 ไปได้สวย <laughs> ซื้อเบียร์ลาวกับซัมเมอร์บีทุกคน ตอนนี้ก็คือเราก็มาอยู่ที่ด่านเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปที่ นครพนมทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเอกสารก่อน อยู่ทางด้านพุ่นเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ทางด้านลุ่มทุกคน
ฮะ
เรือหยัง
โซ่ผล
โซ่ผลไป
โซ่ผล
ขึ้นเรือ ขามา ลงมาจากด่านแล้วทุกคน อึ๊บอึ๊บรู้สึกว่าเรือสุดนี้ใหญ่ๆกว้างขวางดีบ่นั่งกันนะ ไป เดี๋ยวไปนั่งอยู่ทางด้านใดดีเนาะ ด้านนี้ก็ได้ นี่ด้านนี้เลย อึ๊บแล้วก็เอาตังค์มานั่งเอา บ่ได้เนาะ <laughs> ตังค์มันคาโซ่ โอเค เข้ามานั่งเบื้องนี้ทุกคน
นั่งนี่วะ
ลงมาจาก
มันนั่งแดดเหรอ
ด่านแล้ว มันบ่มีบ่นั่ง
ฮะ
แม่เขาก็มานั่งนี่ ไป ซื้ออย่างมาแน่นอนนี่ ซื้อ เบลาวกับซัมเมอร์บี้ทุกคน ของลาวทั้งนั้นเลยนะ รสชาติก็คือต้องถามไอ้ผู้ดำก็คือไอ้ผู้ดำว่าแซ่บทุกคน <laughs> เขาไปแล้วเขาก็ยังมาอีกเลยนี่เขาก็บ่แม่นว่าเขาสิไปง่ายๆทุกคนแล้วยังจะกลับมาอีก เพราะว่า
นี่มานั่งพี่มานั่งพี่
เขาจะ ไปซื้อกระตุกนั่นเองทุกคน
มันอยู่บ่แดดมา บ่มีคนนั่งแล้วบ่
กระตุก ไปซื้อทางฝั่งไทยแล้วก็เอามาส่งอีกที่ทางฝั่งลาวเนาะกลับไปกลับมาทุกคนบ่ทันได้ไปง่ายๆเนาะ ฮ้อนฮ้อน ไปเดี๋ยวทางเรือออก ออกจากด่านแล้ว บุยบุยประเทศลาว เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ทุกคนประมาณ3-4 นาทีเนาะเดี๋ยวมาฝั่งลาวอีกเนาะไปส่งกระตุกทุกคน น่าจะไปส่งที่แถวรถ สองแถวบอกกับรถจัมโบ้ทุกคนรถ3 ล้อเนาะ ยังจะได้มาอีกข้ามไปข้ามมาอยู่ทุกคนเอากัน ออกจากด่านไทยแล้วทุกคน เฮ็ดเอกสารแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้เราก็มานั่งท่าทุกคนท่าด้วยดำเนาะอันนี้ก็กระเป๋าไว้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจะไปเอารถทุกคนอยู่ที่ บ่อนเพิ่นฝากไว้เนาะ เราก็มานั่งท่าก่อนเพราะว่ากระเป๋ามันหนักแฮงทุกคนก็เลยนั่งท่าเพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นมาแล้วก็เราก็จะได้ ทำภารกิจของเราต่อทุกคนนั่นก็คือตามหากระตุกนี่เนาะ คลิปนี้ก็คือไปหากระตุกก่อนทุกคน เอากระตุกซื้อกระตุกได้เรียบร้อยแล้วเราก็ข้ามฝั่งไปอีกเนาะ แล้วก็กลับมาอีกทุกคนประมาณนี้ เพราะว่า กระตุกมันอยู่เฮือนเนาะแก้วอยู่เฮือนมันแตกทุกคน มันแตกก็เลยได้ไปซื้อใหม่ประมาณนี้ มาฮอดแล้วนครพนม ว้าว ตอนแรกๆมาก็จะมีถนนคนเดินอยู่หมองนี้ทุกคนมีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาย่างเนาะ ไปเดี๋ยวถามอายเพิ่นมาก่อนทุกคน
มันก็ฝาก
DIY
มันก็ฝากเตียง
โอเค เอาทุกคนได้แล้ว เครื่องขายเหล้า เป็นกระติกแล้วก็เป็นจ่วยทุกคน เขาก็มันก็บ่มี ตามที่เราอยากได้ทุกคนเขาก็เลยเอาตัวนี้ไปใช้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปฝากทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเราสิฝากจังใดเนาะ เพื่อไปถึง เพื่อนของเราทุกคนไป นครพนมไม่ทันตั้งตัวเลย ไปไปบ่ทันแท้บ่ทันแท้
ไปเบิ่งว่าบอล
บ่ทันแท้บ่ทันแท้
มันได้อยู่บ่
อู้อู้อู้บ่ทันแท้ ข้ามไปข้ามมาเนาะ เพื่อไปส่งสิ่งนี้ทุกคน เห็ดของเขาแตกแล้วก็ชดใช้นะจ๊ะ ไปเจอกันทางฝั่งพ้นไปเบิ่งกันว่าเขาสิส่งจังใดเนาะ เพื่อฮอตมือของท่านแม่ของเรา ไป อ้าว วนกลับไปแค่เรือวนกลับ <laughs> เราจะไปเอาเครื่องเอาของเนี่ยทุกคนเอาเรือวนกลับอีหลีไป <laughs> น่าจะ ลืม เครื่องหรือว่าไปเอาคนนะทุกคนเนาะนี่ <laughs> ต้องได้วนกลับอีกทุกคน <laughs> เมื่อกี้ออกมาแล้วพอดีวนกลับไปเลยเนาะ ไปเอาคนก่อนทุกคนเดี๋ยวก็เราก็จะได้ข้ามไปทางฝั่งลาวเนาะ <laughs> ลืมยัง
โอ้ยพี่สาว
ลืมสาว อะ ฮอดวงเวียนแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือเราก็มาฮอดท่าแขกแล้วไป เดี๋ยวเราจะไปคิวรถลักสองทุกคน ไปฝากเครื่องก่อน อาจจะเป็นน้ำพุวงเวียนน้ำพุ งานนี้ก็คือมีรอยเร่งรอยทุกคน <laughs> จิ้วจิ้วเลยนะข้างหน้าเลยครับ เบิ่งทุกคนเบิ่งแต่วิธีกำคันเร่งเนาะ <laughs> กำแบบนี้เพราะว่าย้านหลังมือมันเป็นฝ้าเป็นกาทุกคน เพราะว่าบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ไป ทางไหนเนาะรถสองแถวนี้เนาะ ก็คือเราจะมาฝากอยู่ที่รถสองแถวนี่เองทุกคน หาไปยมราชก่อน ยมราชยมราชยมราช ยมราชยมราชฮ้องเอาทุกคนงานนี้ต้องฮ้องเนาะ
ดีอ่านหนึ่งถึง
อ๋อ <laughs> เฮ็ดฮ้องเอาอีกยมราชยมราชยมราชเด้ยมราช
ใส่
<laughs> น้องก่อน <laughs> เอาทุกคนเขาเลยรถสองแถวยมราช อ่ะนี่แหละรถที่เราจะไปฝากเครื่องนี่ทุกคนนี่ไอ้เป็นเจ้าของรถสบายดีขอฝากเครื่องแน่ส่งอยู่เฮือนเฮาเลยเด้ออันนี้จะไปจ่วยใส่เหล้า <laughs> จ่วยอยู่เฮือนแตกก็เลยเอานี่ซื้อไป เขาได้บ่ค่าฝาก
ฝากฮะ
โดย20,000โอเค20,000ทุกคนถือว่าถึงอยู่อ่ะ
จ่ายไป
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เรียบร้อยแล้วภารกิจ
ค่าฝาก20,000เออ20,000กีบ20,000นั่นแหละ20,000ฝากให้ถึงมือพ่อเขาเด้อ ขอบใจเด้อ
ได้เงิน
ต้มเหล้า
ต้มเหล้า
โดย เดี๋ยวเขาซีบอกพ่อเขามาเอา ออกมาเอา อ่ะพอแล้วทุกคน
ต้มเหล้าทางแดง
โดยมองจะมาซื้อเหล้าอ่ะแหละ <laughs> อ่ะ เสร็จสิ้นภารกิจทุกคน นี่แหละ รถที่เราจะไปฝากเครื่อง รถสองแถว ป้าบัดนี้
แล้วเลยเนาะ
แล้วแล้วได้ แล้วเลยเด้อ
เอามาส่งของเรียบร้อย
ส่งแถวส่งของแล้วเด้อ
รถกระทาคน
<laughs> คนกระทารถ <laughs> สู้คนสู้คนสู้ถ่ากัน
คนกระทารถรถกระทาคน
อันนี้จะเป็นคิวรถหลักสองทุกคนรู้สึกว่าร้านขายเครื่องเขาเจ้าจะเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าบริขายอยู่หมองนี้เนาะเขาเจ้าจะเปลี่ยนไปขายอยู่ทางในเนาะทุกคนเนาะ อยู่ในตึกอยู่ใน บ่อที่มีหุ่นเนาะทุกคนเนาะ ป้าบัดนี้เราจะไปที่ด่านนครพนมคือเก่าทุกคน จะกลับไปฝั่งไทยคือเก่า ไป
โอ้ย
เนาะร้อนเลยเนาะ ร้อนมากเลย ถึงจะร้อนแค่ไหนเราก็สู้เพราะเราคือสีทนได้ ทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็มาฮอดด่านท่าเหือท่าแขวทุกคนเนาะนี่แล้วก็ในมือของเราก็จะเป็นเบหรือก็เบียร์นั่นเองทุกคน ราคาก็น่าจะประมาณ200เนาะคน ตอนนี้ก็ หน้าไอ้ผู้ใดดำเนาะเราเอารถไปส่งอยู่ที่ร้านมีไซรถเสาทุกคนเนาะนี่ ไป เดี๋ยวเราจะย่างเข้าด่านท่าทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดเอกสารผ่านจังหวัดจังใดแล้ว ถ่ายเพิ่นมาแล้วเราจะข้ามเรือพร้อมกันทุกคนเนาะ ไป หรือว่าจะซื้อเบียร์ฮ้านนี้ก็ได้ แต่ว่าเฮาซื้อฮ้านทางนอกนะทุกคน ด่านท่าเรือเมืองท่าแขก อ้าว ไปอีกฮอบสองเด้อนี่ ฮอบสองก็คือเก่า ถือไปคือเก่า
โอ้ย
จักอีหยัง จักแพ็คแล้วนี่ สี่แพ็คแล้วนี่ ทุกคน ซื้อเบไปพร้อมนะจ๊ะ ไปแบบบ่เสียเที่ยวเด้นี่ มีของติดไม้ติดมือไปพร้อม ออกจากฝั่งลาวก็ได้
เจ็บขา
<laughs> เมื่อยอยู่บ่ทางพุ้นน่ะเนาะ คงสิบ่เมื่อยดอก ถือเบเนาะ
โอ้
<laughs> ไปทุกคน ปะ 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 ขึ้นเด้อ ขึ้นเฮือกัน เฮือก็พร้อมจะออกแล้วทุกคน ผู้โดยสารก็มาบ่หลายทุกคน เดี๋ยวเฮาหายใจก่อนจักหน่อยจั่งใด ฮ้อนแท้เนาะ ตอนนี้ก็สิเข้า 1 โมงละ 1 โมงแล้วตอนนี้ค่ะ บ่แม่นเข้าแล้ว ตั้ง 1 โมงเลยทุกคน ไป เดี๋ยวนั่งอยู่นี่ถ้าคนขับมา แล้วเฮาก็ขึ้น น้ำก็หลายหลายทุกคนพุ้นนะ เป็นสีแดงพร้อม ฝนตกเด้เมื่อคืนนี่ ลมบ้าแฮงนะ น้ำหลายหลาย อยู่พุ้นก็ฮ้อน อยู่พี้ก็ฮ้อน นั่งอยู่พี้ดีกว่า ด่านท่าเรือท่าแขก บายบาย ประเทศลาวครั้งที่สอง <laughs> ไปไปมามา จบภารกิจแล้วปะ กลับไทย เย้เย้ <laughs> รู้สึกว่ามาสุดนี้ผู้โดยสารหลายหลาย แน่นเอียดเลย แน่นเอียด แน่นเอียด
เอาไป รอบนี้เฮาน่าจะได้อยู่พุ้น เพราะว่าเดี๋ยวถ้าตุ๊กวิถีลาวกับเตียงคำนากาย เพิ่นจะมา
แม่
เฮาก็จะให้เพิ่นหิ้วเบียร์ไว้นำแหละ
ทีมงานเฮายังมาบ่ครบทุกคน
อ๋อ หิ้วเบียร์
เดี๋ยวไปถ่าอยู่ทางฝั่งพุ้น
หิ้วเบียร์ไปฝากไหมไทย
เนาะ
ฝากไหมไทย ไหมไทยมันจะกินเอาฝาก เอา โอเคปะ เดี๋ยวเจอกันอยู่นครพนมครับ ลืมหนุ่มนครพนม นั่งเรือชม